โอเคค่ะ คอร์สนี้ก็เป็นคอร์ส Quick ประถม ซึ่งคอร์ส Quick ประถมเราจะสอนเนื้อหาแบบง่ายง่ายมาก แต่ว่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะข้อสอบที่เอามานี่ก็คือของสสวท แต่เราจะสอน follow เนื้อหาตามที่โรงเรียนสอน ปกติเราจะไม่ได้สอน follow เนื้อหาไง เราจะสอนเพื่อทำข้อสอบได้ แต่ครั้งนี้เราจะสอน follow เนื้อหาตามโรงเรียนเลย ซึ่งไปดูโจทย์แรกกันเลยค่ะ โจทย์แรกก็คือ อันนี้ของสสวทนะ สำราญยืนอยู่หน้ากระจกอะวาดสำราญขึ้นมาหนึ่งคน สำราญมีผมสองเส้นด้วยอะเดี๋ยวงงกันอีกว่าทำไมสำราญต้องมีผมสองเส้นอะกลางมือขวากลางมือซ้าย เสร็จปุ๊บยืนอยู่หน้ากระจกเงาราบ อันนี้คือกระจกถูกกันนะ เงาราบ เสร็จปุ๊บพบว่าตัวเองอยู่หลังกระจก 60 เซน เงื่อนไขของกระจกเงาราบคือ เราเท่ากับเงาของเราเอง เราเท่ากับเงาของตัวเราเอง หมายความว่าถ้าเราส่องกระจก กระจกเงาราบก็คือกระจกสองหน้าเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราส่องกระจกปุ๊บ คนในกระจกก็เป็นเรา เช่น ถ้าสำราญส่องกระจก คนในกระจกก็เป็นสำราญ สำราญมีผมสองเส้น คนในกระจกก็ต้องมีผมสองเส้น ถ้ามีผมสามเส้นสามเส้นก็คือผีหลอก สำราญกางแขนอยู่ คนในกระจกก็ต้องกางแขน อ่ะ ผมสองเส้นไป โอเคนะ ถ้าสำราญยืนอยู่ห่างจากกระจก 60 เซน แปลว่าคนในกระจกก็จะห่างจากกระจก 60 เซนเช่นกัน ถ้าสมมุติว่าสำราญห่าง 60 เซน แล้วคนในกระจกมาจ้าเอ๋สวัสดีจ้าสำราญ อันนี้ก็คือผีหลอก โอเคนะคะ คราวนี้ถ้าสำราญขยับถอยออกมา ขยับสำราญถอยออกมาฮึบอ่ะ ถอยคุณสำราญออกมาอีกติดนึง โจทย์บอกว่าครึ่งเมตร อ่ะ ไปดูคำว่าครึ่งเมตร ถ้าเป็นโรงเรียนโรงเรียนจะสอนคณิตศาสตร์ก่อนว่า 1 เมตรเท่ากับกี่เซน อ่ะ ไหนตอบสิกี่เซน100 เซนค่ะ เออถูกแล้ว 1 เมตรเท่ากับ100 เซน ซึ่งคราวนี้เขาบอกว่าครึ่งเมตร ครึ่งเมตรคือหารเท่าไหร่ หารเท่าไหร่ หาร2เก่งมาก คุยคนเดียว หาร2 ดังนั้น แปลว่าสำราญจะขยับออกมาเท่ากับ 50 เซนติเมตร โอเค อ่ะ ขยับออกมา 50 เซนติเมตร เขาถามว่า แล้วคนในกระจก เขาจะมองภาพคนในกระจก อยู่ห่างจากกระจกเท่าไหร่ ก็ในเมื่อขยับออกอีก 50 คนในกระจกก็จะขยับอีกไปอีก 50 เท่ากัน ดังนั้น 50 บวก 60 เป็น 110 ตอบ 110 แต่ว่า 110 เซนตอบเลยไหม ตอบเลยไหม ตอบเลย ไม่ใช่ค่ะ ห้ามตอบ 110 เซนตอบเลยไม่ได้ เพราะ choice ไม่มี 110 เลย เราต้องแปลงเป็นเมตร เมื่อกี้ เรารู้ว่า1เมตรเท่ากับ100เซนใช่ไหมเอาออกไป100 100เซนอ่ะแปลว่า1เมตรกว่าๆแหละถ้า1เมตรกว่าๆ choice แรกตัด choice 2ตัด แล้วก็เหลืออีก10เซนดังนั้นข้อนี้ตอบ 1.1 เมตรง่ายไหม ง่ายง่ายมากเวอร์แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระจกราบไงถ้ามันเป็นแบบว่าเลนเว้าเลนนูนคราวนี้ความยากมันทวีคูณเราจะต้องเรียนทั้งเลนเว้าว่าเลนเว้าเกิดภาพยังไงเลนนูนเกิดภาพยังไงแต่ในเมื่อตอนนี้มันเป็นกระจกราบใช่ไหมคะกระจกราบแปลว่าเราเป็นยังไงเงาเป็นอย่างนั้นดังนั้นเราและเงาเหมือนกันพอยของกระจกราบมีแค่นี้เลยคือเราเท่ากับเงา ดังนั้นเราอยู่ห่างเท่าไหร่เงาอยู่ห่างเท่านั้นโอเค อ่ะจำและนำไปใช้นะคะ